สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วาวตะวันฟาร์มสุขนะคะ น้องแบงค์ อันนี้อะไรเนี่ย มีที่ฟาร์มของเรานะคะสวนของเรามีเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะ อันนี้อนุบาลปลาอนุบาลกบไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วตัวใหญ่เสร็จเราก็จะนู่นเอาไปลงสระใหญ่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ไก่กันดีกว่าตามพี่แบงค์ไปเลย ข้าว ตอนนี้เดือน กันยานะ กันยาใช่ไหมข้าวออกแล้วออกรวงแล้วค่ะ เดือนหน้าก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ละ นี่อันนี้ซุ้มอะไรเนี่ย ซุ้มผัก แต่หญ้าเต็มเลย แบงค์รอแม่ด้วย ว้าว นี่ดอกสวยไหมคะ
มีลูกนี่ด้วย
ฟักอะลูก ใครปลูก คุณยายปลูก อัญชันก็สวยนะ อัญชันก็สวย นี่มีฟักด้วยค่ะ นะ อันนี้อะไรสวรส ไปเลย เราไปเก็บไข่ไก่กันดีกว่า วันนี้วันที่ 29 เดือน 9 2563 ตามน้องแบงค์ไปเลย ไปเก็บไก่ไข่อารมณ์ดีกันนะคะ อันนี้สวนยางพาราจะอยู่อีกฟากหนึ่งของถนนเนาะ ก็จะมีเล้าไก่ ไก่ไข่นะคะ ซื้อมา10ตัว ตอนนี้เหลือ8ตัวเอง
ทำไมหายไปไหน
มันหายไป2ตัวเพราะอะไรลูก เพราะมันไม่สบาย มันป่วย มันก็ตาย นะ มาเลย ไหนไหนไหนแม่ดูไข่ก่อน
มีแมงมุมด้วยนี่เต็มเลยนี่
เออ ชักหนูเอามือชักชักชักใยแมงมุม
มันตัวใหญ่
เอาไม้อะไรก็ได้เนี่ย เอาไม้เนี่ย ไม้ชักใยแมงมุมก่อน ไก่ไข่อารมณ์ดีจ๋า วันนี้มาเก็บไข่นะ เราขออนุญาตเก็บไข่นะ เอาไข่ตัวเองไปกินนะ นี่ โอ้โห มีกี่ฟองเนี่ย
อย่าเพิ่งถ่ายดิเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันจะติดหัวแม่
นับซิมีกี่ฟอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ฟอง12 ฟองนี่2 วันใช่ไหมเนี่ย เมื่อวานไม่ได้เก็บ อ่ะพี่แบงค์มาเก็บไข่แล้วลูก
แม่มันจะติดหัวแม่
สวัสดีจ้า เอ้า ออกไปไหนอะไม่ออกลูกไปเข้ามาเข้ามา ไม่ออกลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามา วายวาย หนึ่งครบไหมครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8
นี่ไง
เออเอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละลูก
โอ้ย มันจับง่ายไก่อ่ะมันปล่อยมันออกไปเลย
อ่ะไหนไหนเก็บไข่ให้แม่ดูสิ
เธอเอาใส่อะไร
เก็บมาเก็บชูให้แม่ดูหน่อย นี่โอเค ไข่ฟองโตด้วย โอเค ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ wawtawanฟาร์มสุข บ๊ายบาย